ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่
Bright Nest Best Night in Concert
Brightness Best Night in Concert ขอเสียงหน่อยแล้ว
ติดปีกมาหาทุกคนเลยครับวันนี้
ใช่เราเป็นปีกมันต้องแต่งตัวขนาดนี้ด้วยลงทุนกันไปไหม
อ่า <laughs> ก็แต่งตัวให้เหมือนในโปรโมทไงในโปสเตอร์เราอะ
ยังไง เป็นไง
เนสเป็น devil ไงไบก็เป็น angel
ไบร์ท ไบร์ทเปลี่ยนความคิดแล้วใช่ไหมตกลงไหมใช่ไหม angel ใช่ไหม
ใช่
บ้าจริงแล้วที่ผ่านมาเป็นไงอะ
ที่ผ่านมาเนสก็เป็นอย่างนี้แหละ
นี่เป็นอย่างนี้
อ่าฮะ
บ้าไหมนี่เป็นผู้หญิงที่แสนดี
อ๋อย
พูดมาได้ไงนี่เป็นนางร้าย
ทุกคนว่าเหมาะไหมครับเป็น devil เนี่ยไหนขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยเร็ว
อย่าพึ่ง
เห็นไหมบอกแล้ว
เป็น devil ที่สวยไหมคะ โอเคยอมเป็นทั้งนั้นน่ะเออ
โอเค ให้ให้ให้
ใช่ใช่ให้ให้ให้ยังไงก็อ่า devil แสนสวยคนนี้นะคะจะมาเนรมิตค่ำคืนนี้ให้แสนพิเศษเลยค่ะกับคนพิเศษของพวกเรานะคะ เย้
เย้ พูดถึงค่ำคืนแล้ว
ค่ะ
เนสก่อนนอนทำอะไรบ้าง
ก่อนนอนใช่ไหมก่อนนอนก็ ฮะ ฮะ
นั่ง ก็ต้องนั่งก่อนนอนไง
ใช่หัวฟาดหัวเตียง
เออเหมือนที่พี่ตังเล่นในคอนเสิร์ตเรา
ก็ก่อนนอนนี่ก็ จะเปิดตู้เย็นกินขนมก่อน
ก่อนเปิดตู้เย็นกินขนม
ก่อนเปิดตู้เย็นกินขนมก็นั่งเล่นคอม
ก่อนนั่งเล่นคอม
ก่อนนั่งเล่นคอมก็ดูทีวี
ก่อนดูทีวี
โอ๊ยถามยังกระดูกกระเดี่ยแท้ พูดยังอีกอะถามดูถามได้ไม่ถึงละ
อีสานมาเลย <laughs> โอเคโอเคก็มีคนเขาฝากถามมาไง
ช่วยจัดการปีกของเธอ นี่มันฟันซะเหลือเกินว่า ไม่อะพูด ทำร้ายตัวเองทำไมวะ ไม่ใครพูดฟันเหยินเลย
ก็จะได้เข้าไว
ทำไมวะคุณฟันสวย โอเคโอเคโอเค
ๆหน่อยเนสจะมากัดกันตรงนี้
อ่ะ น้อยเนี่ย โอเคถามเขาแล้วใช่ไหม
ครับผม
เราห่างกันสักพักหนึ่งไหม
จบได้แล้วกับไอ้ปีกเนี่ย
เราอยู่ห่างกันสักพักหนึ่ง
โอเค
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ห่างการยืน แต่ใจเราก็ยังอยู่
โอเคเราไม่ได้ปฏิเสธซะหน่อยว่าใจมันไกลกัน เดี๋ยวเดี๋ยวก็ตอบขนร่วงเลย
พอก่อนเพิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามบ้างถามบ้างว่า ตอนก่อนนอนไว้ทำอะไรบ้าง
ก่อนนอนเหรอ
น้ำตาล อ่า
เออไม่บอก
เอา
ความลับ
ไบเป็นคนอย่างนี้ไปถามเขาแล้วบอกมาเลย
ไม่เอาไม่บอก
ก็จะเป็นคนขี่งวงแหละขี่งกแหละก็คนขี่งกแหละ
อีอีซ่านมาอีกแล้ว
บอกมาเลย
โอเคโอเคโอเคก็ ก่อนนอนก็มี ก็ธรรมดาทั่วไปเบสิกก็ดูทีวีเล่นเน็ตอะไรอย่างนี้แหละก็เหมือนในบ้านอ่ะ
ในบ้าน บ้านไหนพูดสมอยู่บ้านเอฟ
บ้านเอฟ
บ้านเอฟ
เอ่อ
ทำอะไร
อะไรแค่นี้ลืมแล้วดูดีทุกคน ออกมาสามสี่เดือนลืมแล้วอ่ะในบ้านเป็นไง
ทำอะไร เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอความสงบแป๊บนึงอะไรนะพูดอีกทีนึงพูดอีกทีหนึ่ง
ก็ในบ้านไงเนี่ยจำไม่ได้เหรอว่าเรามีความสัมพันธ์
ไบต้องพูด ไบต้องพูดให้มันชัดถ้อยชัดคำมันจะความหมายเปลี่ยนแผนเอ้ยเปลี่ยนพัน
แผนเลย
เปลี่ยนผันพูดดีๆว่า
ก็จำได้หรือเปล่าล่ะ
โว้หวานคักแท้
จำได้ไหม
ว่า
ว่าในบ้านเราเป็นยังไง
เดี๋ยวขอเวลาคิดหนึ่งนะติ๊กตอกติ๊กตอก
ไม่ต้องคิดแล้วไปดูเลย
ไปดูเลยเหรอโอเคโอเคงั้นไปดูเลยนะคะว่าในบ้านเราเป็นยังไง
อ่า เนี่ยอย่างเงี้ย
Up above the world so high, like a diamond in the sky. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are.